สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวให้สุดซอยครับ คลิปนี้ครับ เราจะมาเล่าประวัติของจังหวัดชลบุรีครับ บริเวณพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นดินแดนที่มีผู้คนอาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วครับ โดยสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็ผู้คนก็อาศัยอยู่บริเวณถ้ำเพิงผาครับ โดยพบเศษซากของภาชนะดินเผาที่บริเวณอำเภอหนองใหญ่แล้วก็อำเภอบ่อทองครับ หลังจากนั้นผู้คนก็ลงมาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มแม่น้ำครับ โดยพบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่บริเวณโคกพนมดีครับอำเภอพนัสนิคม ได้มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ ที่ตำบลโคกพนมดีอำเภอพนัสนิคมครับ ได้พบร่องรอยของชุมชนโบราณก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งบริเวณโคกพนมดีนะครับ ก็เป็นเซลล์มาวที่ใหญ่โตแห่งหนึ่งเลยนะครับ บริเวณแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีนะครับ ก็เป็นเนินดินขนาดใหญ่ครับ ลักษณะคล้ายเกาะที่ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มครับ มีรูปร่างค่อนข้างกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 230 เมตร มีพื้นที่ประมาณ 25 ไร่ครับ จากการขุดค้นของกรมศิลปากรนะครับ ในระหว่างปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2528 นะครับ
จะได้อ่านตรงนี้ดูก่อน
ได้มีการขุดพบหลุมฝังศพและโครงกระดูกจำนวนถึง
นี่คือด้านในนะครับ
154 โครงครับ ฝังซ้อนทับกันถึง 7 สมัย
ก็ถือว่า
นอกจากโครงกระดูกแล้วนะครับก็ยังพบโบราณวัตถุ
ทำสวยแล้วก็ใหญ่โต
ก็เช่นเครื่องมือหินขัด
พอสมควรนะครับ
เครื่องปั้นดินเผาแบบเชือกทาบ รวมทั้งเครื่องประดับที่ทำด้วยเปลือกหอยและ
ที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเซลล์มาว
หินมีค่าครับ ก็แสดงว่าเป็นชุมชนที่มีความเจริญอยู่ในระดับยุคหินใหม่
ที่ใหญ่นะครับ ว่ามีคนอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่นี้
การค้นพบแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ที่โคกพนมดีนี้นะครับ ย่อมแสดงให้เห็นว่าบริเวณจังหวัดชลบุรีนะครับ
ลงไปนะครับ
เป็นดินแดนที่มีผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ยุคหินใหม่แล้วครับ
ก็เจอ โครงกระดูกนอนอยู่นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ
นอกจากแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีแล้วนะครับ ยังพบหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์อีกหลายที่ครับ
ตัวเนี้ย นี่คือจำลองชั้นดิน
ว่าจะเป็นที่โคกพระทานะครับตำบลประดู่อำเภอพานทองครับ
อ๋อนี่เป็นพื้นที่จัดแสดง
แหล่งโบราณคดีโคกกะเหลียงหรือว่าโคกฝรั่งครับ อยู่ในเขตตำบลบ้านเก่านะครับอำเภอพานทอง
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
แหล่งโบราณคดีเนินสำโรงครับ บริเวณตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีครับ
แล้วก็ลงถัดลงไปก็สมัยที่ 6
เมื่อเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ครับ ก่อนสมัยสุโขทัยนะครับ ได้มีชุมชนที่พัฒนาเป็นบ้านเป็นเมืองในยุคแรกๆครับ ก็ได้แก่เมืองพระรถ เมืองพญาเร่ และเมืองศรีพะโลครับ สำหรับเมืองพระรถนะครับ เป็นชุมชนเมืองโบราณครับ อยู่ที่บ้านหน้าพระธาตุอำเภอพนัสนิคมนะครับ จากโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบครับ เชื่อว่าเมืองนี้เป็นเมืองในสมัยทวารวดีครับ ก็ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะครับ และเจริญสืบเนื่องมาจนถึงสมัยลพบุรี ประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ครับ สำหรับโบราณสถานนะครับ มีอยู่ 2 ประเภทก็คือ ร่องรอยผังเมืองและศาสนสถานครับ ผังเมืองพระรถเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 1,550 คูณ 850 เมตรครับ ศาสนสถานที่พบก็คือ เนินพระธาตุนะครับ ซึ่งอยู่ตอนหลังของตัวเมืองด้านตะวันตก เป็นเนินสถูปสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ครับ เป็นฐานสถูปแบบทวารวดีนะครับ สำหรับโบราณวัตถุนะครับ ที่พบก็ได้แก่เครื่องปั้นดินเผา ทั้งชนิดเคลือบและก็ไม่เคลือบครับ กระจายอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ชิ้นส่วนของเทวรูปพระนารายณ์สวมหมวกแขก และพุทธรูปแบบทวารวดีปางนาคปก หินบดยา กังสดาลและแท่นพุทธรูปทำด้วยหินขนาดใหญ่ครับ ส่วนวัตถุโบราณวัตถุชิ้นเล็กๆนะครับ ที่พบก็ได้แก่พระพุทธรูปสำริดแบบลพบุรี พระพุทธรูปศิลาแบบทวารวดี เป็นพุทธรูปปางประทับครับ ยืนเหนือตัวพนัสบดีนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ชาวบ้านพบที่คูเมืองด้านใต้ครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เรียกกันว่าพระพนัสบดีครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอพนัสนิคมนะครับ เมืองที่ 2 ก็คือเมืองพญาเร่ครับ อยู่ในเขตตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองนะครับ ก็เป็นเมืองสมัยทวารวดีเช่นเดียวกันครับ ตั้งอยู่ห่างจากเมืองพระรถประมาณ 32 กิโลเมตรครับ สำหรับโบราณสถานนะครับ มีเพียงร่องรอยผังเมือง เป็นรูปวงรี2ชั้นครับ ชั้นในมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 600 เมตร ชั้นนอกประมาณ 1,100 เมตร สำหรับโบราณวัตถุที่พบนะครับ ก็พบเพียงเศษเครื่องปั้นดินเผาเล็กน้อยครับ แล้วก็มีพบกำไลสำริดนะครับ แล้วก็หม้อดินเผาครับ เมืองที่ 3 ก็คือเมืองศรีพะโลครับ เป็นเมืองท่านะครับ อยู่บนเส้นทางเดินทะเลครับ ตั้งอยู่ที่บ้านศรีพะโล ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง ตัวเมืองนะครับก็ตั้งอยู่บนเขาดินนะครับ ก่อนจะข้ามไปเขาบางทรายครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ด้านตะวันตกและด้านเหนือของเมืองติดต่อกับที่ราบลุ่มชื้นแฉะริมทะเลครับ เป็นขอบของอ่าวบางปะกงนะครับ โบราณสถานที่พบก็คือกำแพงเมืองนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2482 ยังปรากฏเห็นอยู่และถูกทำลายไปเมื่อมีการสร้างถนนสุขุมวิทและการสร้างสนามกีฬาประจำเมืองชลบุรีครับ กล่าวกันว่าเมืองนี้มีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม เคยมีกำแพงดินสูงจากพื้นดินประมาณ 3 เมตร ไม่มีคูน้ำครับ เพราะว่าตัวเมืองตั้งอยู่บนที่สูง โบราณวัตถุที่พบนะครับ ก็ได้แก่เครื่องปั้นดินเผา ทั้งชนิดเคลือบและไม่เคลือบครับ มีเศษเครื่องปั้นดินเผาชนิดเคลือบของสุโขทัยปะปนอยู่ครับ กับเครื่องปั้นดินเผาแบบจีนสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ มาดูในสมัยอยุธยานะครับ ชุมชนโบราณริมฝั่งทะเลในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ปรากฏชื่อในแผนที่ไตรภูมิ สมัยอยุธยามีอยู่ 4 ชุมชนครับก็คือ บางทราย บางปลาสร้อย บางพระรือ ปัจจุบันก็คือบางพระนะครับ แล้วก็บางละมุงครับ เมืองชลบุรีครับ มีหลักฐานปรากฏนะครับ ในปีพศ 1919 ครับ ตามทำเนียบศักดินาหัวเมือง ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราช หรือว่าขุนหลวงพะงั่วครับ โดยเมืองชลบุรีนะครับ มีฐานะเป็นเมืองจัตวา ผู้รักษาเมืองมีฐานะเป็นออกเมืองชลบุรีศรีมหาสมุทรศักดินา 2,400 ไร่ ต่อมาครับชลบุรีก็เปลี่ยนฐานะเป็นเมืองตรีครับ ปกครองอย่างมีกรมการเมือง เจ้าเมืองมียศเป็นออกพระศักดินา 3,000 ไร่ ปลัดเมืองศักดินา 600 ไร่ ยกกระบัตรศักดินา 500 ไร่ ก็มีการส่งสวยก็คือสวยไม้แดงนะครับ ในปีพศ 2310 ครับ ก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าครับ ประมาณ 2 เดือน สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือว่าครั้งนั้นนะครับ ยังดำรงตำแหน่งพระยศเป็นพระยาวชิรปราการครับ ได้นำกำลังประมาณ 1,000 คน ตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา และเดินทางผ่านบ้านพานทอง ตำบลดอนหัวล่อ บ้านอุตภเปาหนองไม้แดง เขาพระบาท บางปลาสร้อย แต่ว่าชลบุรีในเวลานั้นครับก็มีสภาพเหมือนเมืองร้างครับ จึงเลยไปที่พัทยาครับ แล้วก็รุ่งขึ้นจึงไปจอมเทียนและต่อไปที่ทุ่งไก่เตี้ยและสัตหีบครับ จากนั้นจึงไปสู่ระยอง ได้ปะทะกับกำลังของขุนโนรามหมื่นซ่อง กำลังได้แตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งนายอยู่เล็กได้มาตั้งซ่องสุมผู้คนอยู่ที่บางปลาสร้อย กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงยกมาปราบครับ โดยมาตั้งอยู่ที่หนองมน แล้วส่งคนไปเจรจา นายทองอยู่เล็กยอมสวามิภักดิ์แล้วนำเสด็จเข้าเมืองชลบุรี นายทองอยู่เล็กครับได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระยาอนุราชบุรีศรีมหาสุนทร รักษาเมืองชลบุรี ต่อมาปลายรัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชครับพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งให้เจ้าพระยาจักรีแขก เป็นผู้รักษาเมืองชลบุรี และทายาทของพระเจ้าพระยาจักรีแขก ได้ปกครองเมืองชลบุรีต่อมาอีก 4 ชั่วอายุคนครับ เท่าที่มีหลักฐานก็ได้แก่ ออกพระชลบุรีศรีมหาสมุทร หวัง สมุทรานนท์ ปกครองเมืองชลบุรีตั้งแต่ปลายรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ ต่อมาได้เลื่อนยศเป็นพระยาราชวังสรรค์ตำแหน่งเจ้ากรมพาณิชนาวี บุตรหลานของท่านได้ตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองชลบุรี ต่อมาจนถึงหลวงภูมิรักษ์บดีจอม นายทะเบียนที่ดินเมืองชลบุรีได้รับพระราชทานนามสกุลสาม จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า สมุทรานนท์เมื่อปีพศ 2456 ชลบุรีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ชลบุรีเป็นเมืองจัตวาครับ สังกัดกรมท่า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ครับ ได้ทรงปฏิรูประบบการปกครองราชอาณาจักร โดยการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาล ให้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทย จึงได้รวมเมืองพนัสนิคม เมืองชลบุรี และเมืองบางละมุง เข้าอยู่ในสังกัดมณฑลปราจีน ร่วมกับเมืองปราจีนบุรี เมืองนครนายก เมืองพนมสารคาม และเมืองฉะเชิงเทรา ต่อมาในสมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพุทธศักราช 2475 มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองประเทศครั้งใหญ่ครับ โดยพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2476 ระบบมณฑลเทศาภิบาลถูกยกเลิกครับ ทำให้จังหวัดกลายเป็นหน่วยการปกครองส่วนภูมิภาคระดับสูงสุด เมืองพนัสนิคมครับ ยุบเป็นอำเภอพนัสนิคม ก่อนที่จะแยกออกเป็นอำเภอพานทอง อำเภอบ่อทอง อำเภอหนองใหญ่ อำเภอเกาะจันทร์ และบางตำบลของอำเภอบ้านบึงครับ เมืองบางละมุง ยุบเป็นอำเภอบางละมุง ก่อนที่จะแยกออกเป็นอำเภอศรีราชา อำเภอสัตหีบ และเมืองชลบุรี เป็นเมืองศูนย์กลางของจังหวัดครับ และได้แยกออกเป็นอำเภอบ้านบึง ปัจจุบันนะครับ จังหวัดชลบุรีแบ่งการปกครองออกเป็น 11 อำเภอครับ ก็ได้แก่นะครับ 1. อำเภอเมืองชลบุรี 2. อำเภอบ้านบึง 3. อำเภอหนองใหญ่ 4. อำเภอบางละมุง 5. อำเภอพานทอง 6. อำเภอพนัสนิคม 7. อำเภอศรีราชา 8. อำเภอเกาะสีชัง 9. อำเภอสัตหีบ 10. อำเภอบ่อทอง แล้วก็ 11 ครับ อำเภอเกาะจันทร์ นอกจากอำเภอแล้วนะครับ ยังมีเขตการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษครับ อีกหนึ่งแห่งครับก็คือเมืองพัทยาครับ ที่แยกการปกครองออกจากอำเภอบางละมุงครับ จังหวัดชลบุรีครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกครับ ก็โดยเฉพาะทะเลนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นชายหาดบางแสนนะครับ ชายหาดพัทยา ทะเลสัตหีบครับ หรือว่าจะเป็นเกาะอย่างเกาะล้านครับ ครับ นี่คือประวัติของจังหวัดชลบุรีครับ ก็ถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้